สวัสดีครับ ผมอัตตาหิ วันนี้ก็รับหน้าที่มาสปอยมังงะเรื่อง ฉันในต่างโลก ชั่งน้ำหนักเวทมนต์สนับสนุนและอัญเชิญ เรื่องนี้ยังไม่มีชื่อไทยนะครับ เป็นแนวต่างโลกที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอกที่ได้รับความสามารถในการใช้เวทมนต์ทางการมอบพลังและการอัญเชิญ อีกทั้งการผจญภัยในต่างโลกสำหรับเล่มนี้เป็นเล่มที่สองนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังสปอย อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่หก หัวหน้าออกพลาดในการโจมตีอาริสุ เพราะเธอสามารถหลบได้ทัน คายะจึงอาศัยจังหวะนั้นในการสร้างหุ่นไม้ขึ้นมา เพื่อให้มันต่อสู้กับออก เพื่อซื้อเวลาให้เขา จากนั้นเขาก็วิ่งอ้อมไปหาอาริสุ ก่อนจะใช้ทักษะเพิ่มความเร็วและความแข็งแกร่งให้กับเธอ เพียงพริบตาร่างกายของเธอก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ซึ่งเขาได้บอกเธอว่าให้ต่อสู้อีกครั้งจนกว่าจะเห็นสัญญาณ จากนั้นเธอก็เข้าโจมตีออกทันที ระหว่างนั้นเขาก็ลอบสังเกตการไปด้วย ซึ่งก็เห็นว่าการเคลื่อนไหวของเธอรวดเร็วขึ้นมากจริงๆ แต่ปัญหามันก็เกิดหลังจากนั้น แม้เธอจะเร็วขึ้น แต่พละกำลังของเธอยังเท่าเดิม นั่นแปลว่าการโจมตีของเธออาจจะสร้างบาดแผลให้กับมันได้ยาก ซึ่งถ้าใช้เวลามากเกินไป เธออาจจะหมดแรงก่อน และเพราะแบบนั้นจึงมีความจำเป็นต้องเล่นงานที่จุดอ่อนของมัน ซึ่งก็คือหัวนั่นเอง ซึ่งเธอก็รู้เรื่องนี้ดี แต่ก็โจมตีส่วนอื่นเพื่อไม่ให้มันรู้แผนของเขา การต่อสู้ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนที่มันใช้ขวานฟันลงมา เขาก็ตะโกนบอกเธอให้ลงมือตอนนี้ จากนั้นเขาก็กางโล่สะท้อนกลับ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เธอแทงหอกใส่หัวของมัน และเพราะแบบนั้นแขนของมันก็ขาดออกจากขวานของตัวเอง ส่วนหัวก็ถูกหอกของเธอเล่นงาน จากนั้นแรงเหวี่ยงของมันก็ทำให้เธอลอยไปตกอีกฝั่ง แต่นั่นก็เป็นสัญญาณว่าพวกเขาชนะแล้ว ตอนที่เจ็ด หลังจากเอาชนะออกได้ คายะและอาริสุก็ถูกส่งกลับมาในห้องสีขาว ซึ่งตอนนี้เธอถึงเลเวลห้าแล้ว เมื่อกลับมาได้ เธอก็พุ่งเข้ามากอดและจูบเขาทันที และไม่ลืมที่จะบอกอีกครั้งว่า เธอชอบเขาขนาดไหน และหลังจากนั้นเธอก็ช่วยรักษาข้อเท้าให้เขา เขาจึงเสนอจะซ่อมเสื้อผ้าให้เธอด้วย นั่นทำให้เธอรีบยกมือปิดหน้าอกที่โผล่ออกมาจากเสื้อที่ขาดทันที พร้อมกับบอกว่าเธอเข้าใจถ้ามันน่าเกลียดขนาดนั้น เขาจึงพยายามบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น และจังหวะนั้นเอง เธอก็ดึงเขาไปนอนคร่อมตัวเอง พร้อมกับบอกว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็จับหน้าอกของเธอ และมันก็จบที่พวกเขามีเซ็กกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็นั่งกอดกันอยู่แบบนั้น ซึ่งเธอได้ขอให้เขาเล่าเรื่องของตัวเองให้เธอฟัง เพราะตอนที่เธอเห็นเขาเจอกับชิกิ เธอก็เชื่อว่าต้องมีเรื่องเกิดขึ้นกับเขา เขาจึงเล่าว่าเขาเป็นคนที่ถูกกลั่นแกล้ง ซึ่งคนที่กลั่นแกล้งเขาก็คือชิบะ ซึ่งเป็นลูกชายของผู้กำกับที่เป็นที่รู้จักของละแวกนี้ โดยคนในละแวกนี้มีชีวิตขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของครอบครัวชิบะ และเขาก็อยากจะแก้แค้นชิบะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าจะโดนดูถูกก็ตาม พอได้ยินแบบนั้น เธอก็บอกว่าเธอจะไม่ดูถูกเขา ซึ่งเขาก็บอกว่าเธอน่าจะเป็นคนใจดีมากกว่า เพราะขนาดพ่อแม่เขายังบอกว่าเขาคือต้นเหตุที่ทำให้รู้สึกอาย และยังบอกให้เขาทำตัวให้เป็นที่ชื่นชอบของชิบะ จนกว่าจะจบการศึกษา จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนที่ถูกกลั่นแกล้งมาพร้อมกับเขา พยายามฆ่าตัวตาย แต่ก็รอดมาได้ และย้ายโรงเรียนไป เขาจึงกลายเป็นคนเดียวที่ถูกกลั่นแกล้งตั้งแต่นั้น ซึ่งมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แถมชิบะยังพูดว่า ถ้าขยะหายไปจากโรงเรียนคงจะสวยงามมาก ได้ยินแบบนั้น เธอก็บอกว่า เธอเองก็อ่อนแอ และได้แต่มองคนที่ถูกกลั่นแกล้ง เธอไม่ได้ต่างจากชิกิและคนอื่นๆเลย เขาจึงบอกเธอว่าไม่จำเป็นต้องคิดกังวลเรื่องนั้น หลังจากนั้นเขาก็ชวนเธอไปเลือกการเพิ่มทักษะก่อนจะกลับไปที่สถานที่จริงอีกครั้ง และในตอนนั้นเอง ทามากิก็วิ่งลงมากอดอาริสุด้วยความดีใจที่ต่างคนต่างรอด ซึ่งคายะก็ได้เข้าไปถามว่ายังมีคนอื่นรอดอีกไหม ซึ่งทามากิก็บอกว่ามีผู้หญิงอีกหกคน ซึ่งเขาคิดว่ามันคงจะดีถ้ามีผู้ชายที่สามารถช่วยได้ จากนั้นชิกิก็เดินเข้ามา ซึ่งเขาก็ถามว่าเธอโอเคดีใช่ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าแม้จะไม่ได้โอเคมาก แต่ก็ยังดีกว่าคนอื่นๆที่ต้องตายไป แน่นอนว่าเขาก็คิดแบบนั้น หลังจากนั้นร่างกายของเขาและอาริสุก็ทรุดตัวลงไปกับพื้น เนื่องจากความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ ทามากิและชิกิจึงพาพวกเขาไปนั่งพิงกำแพงเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น ในขณะเดียวกันในหอพักนักเรียนหญิง ซากุระและมิโอะก็กำลังถูกออกข่มขืนอยู่เช่นเดียวกัน ตอนที่แปด คายะได้รับทักษะการติดตั้งสัญญาณแจ้งเตือนเพิ่ม ซึ่งเขาได้ติดตั้งมันไว้รอบตัวอาคารเพื่อความปลอดภัย ในระหว่างนั้นเขาก็คิดว่ามันใกล้จะเช้าแล้ว และยังเห็นอีกว่ามีพระจันทร์สองดวง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่โลกมนุษย์ พอเดินเข้าไปในบ้านก็เห็นชิกิเดินมาพอดี จึงได้กล่าวทักทายเล็กน้อย ก่อนจะถามหาอาริสุ ซึ่งเธอบอกว่าอาริสุกำลังเตรียมอาหารอยู่กับคนอื่นๆ เนื่องจากที่นี่มีอาหารเก็บเอาไว้หลายชนิด เขาจึงถามเธออีกเกี่ยวกับเรื่องพลังและเวทมนต์ ซึ่งเธอก็บอกว่าตอนแรกเธอไม่เชื่อ แต่พออาริสุใช้พลังรักษาให้เธอ เธอก็เชื่อสนิทใจ นอกจากนี้เธอก็อยากจะบอกเขาว่าเขาสามารถใช้กำลังไล่เธอออกไปได้ แต่เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้น ในตอนนั้นเอง เธอก็คิดเห็นตอนที่ออกข่มขืนเธอ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เขาจะเดินสวน และชวนเธอกลับไปข้างบน นั่นทำให้เธอสะดุ้งขึ้นมาเพราะความกลัว ซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะกลัวว่าเธอจะรู้สึกแย่ แม้เธอจะทำเหมือนไม่เป็นไร แต่เขาก็รู้ดีว่ามันกระทบจิตใจผู้หญิงแบบเธอมากขนาดไหน เมื่อไปถึงชั้นบนที่มีทุกคนรวมตัวอยู่บนโต๊ะอาหาร เขาก็อธิบายให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้ โดยบอกว่าออกครอบคลุมไปทั่วโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งเขาเชื่อว่ามันต้องมีประตูทางเชื่อมอยู่ที่ไหนสักแห่ง เขาไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของพวกมันคืออะไร แต่ที่รู้คือพวกมันคือศัตรู และสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ เขาไม่รู้ว่าที่นี่จะมีมิตรอีกไหม ดังนั้นการตามหาผู้รอดชีวิตจึงไม่จำเป็น สิ่งที่ควรทำต่อจากนี้คือ การทำให้ทุกคนเพิ่มเรเวลให้ได้อย่างน้อยหนึ่งระดับ โดยจะมีเขาและอาริสุคอยช่วย พอได้ยินแบบนั้น ทามากิก็ยกมือแล้วบอกว่าเธอจะทำ เพราะเธอไม่อยากวิ่งหนีอีกต่อไปแล้ว นอกจากนี้เธอยังจะเข้าร่วมกลุ่มกับเขาด้วย จากนั้นชิกิเองก็บอกว่าเธอก็เอาด้วย เพราะเธอไม่อยากโดนกระทำแบบนั้นอีกต่อไป ต่อมามิอาก็บอกว่าจะเข้าร่วมด้วย เพราะนอกจากจะช่วยตัวเองแล้ว เธอยังอยากช่วยพี่ชายของเธอด้วยเช่นกัน ซึ่งอยู่ชั้นเดียวกับคายะและชิกิ แต่ทั้งคู่ก็ไม่รู้ว่าพี่ชายของมิอาคือใคร หลังจากนั้นคนที่เหลือก็บอกว่าจะคอย support พวกเขา คายะและอาริสุพาทามากิ ชิกิ และมิอาออกไปข้างนอก และขุดหลุมเพื่อทำกับดัก จากนั้นเขาก็ให้เรเวนกับอาริสุตัวหนึ่ง เพื่อให้สื่อสารกับเธอได้ดีขึ้น เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว การล่าออกก็เริ่มขึ้น โดยมีอาริสุเป็นตัวล่อ ซึ่งพวกเขาก็สามารถจัดการออกได้หนึ่งตัว ซึ่งนั่นทำให้ทามากิ ชิกิ และมีอาอยู่ที่เลเวลหนึ่ง หลังจากนั้นคายะก็ปล่อยให้มีอาลองใช้พลังเวทของตัวเอง ซึ่งเธอได้ใช้มันในการเรียกไม้เลื้อยออกมามัดร่างของออกเอาไว้ ก่อนที่คนอื่นจะกำจัดมันทิ้ง เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้ดี เขาก็บอกทามากิว่าอยากไปสำรวจที่หอพักหญิง จึงอยากขอให้เธอช่วยแนะนำเขาด้วย ตอนที่เก้า คายะและทามากิไปถึงหอพักนักเรียนแล้ว ได้ส่งเรเวนออกไปเพื่อสอดแนม มันเป็นข้อดีที่ควรจะเพิ่มระดับทักษะ แต่เพราะการใช้ทักษะนี้จะทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นรอบตัวได้ จึงจำเป็นต้องมีคนเฝ้า และแต่เขาเลือกทามากิ เพราะเธอสนิทกับอาริสุ จึงไม่มีทางจะหักหลังเขา หลังจากส่งเรเวนไป สิ่งที่เขาเห็นมันช่างโหดร้าย เพราะมีศพของคนมากมายที่ตายเพราะถูกข่มขืน แต่อย่างน้อยก็ยังมีคนที่รอดชีวิต แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันมีออกชั้นยอดอยู่ที่นั่นด้วย เขาได้นำเรื่องนี้กลับไปบอกคนอื่นๆ ซึ่งต่างก็มีความเห็นที่ต่างกันออกไป แน่นอนว่าทามากิและอาริสุต้องการจะไปช่วย แต่ชิกิไม่เห็นด้วย เพราะเห็นว่ามีออกชั้นยอดอยู่ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะได้ สุดท้ายคายะจึงบอกว่าจะค่อยๆหาวิธีช่วยคนพวกนั้นต่อไป แม้จะบอกไปแบบนั้น แต่เขาก็ยังกังวล เพราะสิ่งที่ชิกิแสดงออกมา เธอมีความคิดเห็นที่เป็นแง่ลบอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากคนอื่นมากขึ้น แต่มันก็น่าเบื่อที่เขาต้องเล่นไปตามเกมของเธอ ระหว่างที่เขาคิดอยู่กับตัวเอง มิอาก็ขอพูดบางอย่าง นั่นคือถ้าไปที่เรเวลสองได้ เธอจะมีเวทมนต์ในการทำให้โลหะร้อน นั่นหมายความว่าพวกเขาอาจใช้มันเอาชนะออกชั้นยอดได้ เพราะไม่มีทางที่พวกมันจะทนกับความร้อนได้ พอได้ยินแบบนั้น เขาก็คิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดี จึงบอกว่าจะทำให้ทามากิและมิอาไปสู่เลเวลสอง ก่อนจะหันไปขอความเห็นจากอาริสุ ซึ่งเธอก็บอกว่าเห็นด้วย จากนั้นเขาก็หันไปบอกคนที่เหลือว่าให้ขุดคูน้ำระหว่างที่พวกเขาไม่อยู่ เพราะเขาตั้งใจว่าจะใช้ที่นี่เป็นฐาน ซึ่งก่อนจะออกไป ชิกิก็ย้ำว่าถ้าพวกเขาไม่กลับมา ทุกคนที่นี่จะตาย เขาจึงบอกว่าเขาจะไม่ประมาทเด็ดขาด จากนั้นก็เดินออกไปโดยปรึกษาอาริสุว่าที่ไหนจะมีออกสามสี่ตัว ซึ่งเธอก็บอกว่าน่าจะอยู่แถวสนามเทนนิส พวกเขาจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที โดยระหว่างทางคายะก็บอกให้ทามากิคอยดูแลมีอาด้วย เนื่องจากเธอได้รับทักษะทางด้านพลังทำให้เธอถือขวานยักษ์ของออกชั้นยอดได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเธอก็รับปากว่าเธอจะดูแลมีอาให้ ไม่นานพวกเขาก็ไปถึงสนามเทนนิส ซึ่งอาริสะเป็นคนเดียวที่ออกไปจัดการออกที่อยู่ที่นั่น และมันก็เกิดขึ้นเพียงพริบตาเดียว จนทามากิอดเอ่ยชมความเก่งกาจของเพื่อนตัวเองไม่ได้ ตอนที่สิบ หลังจากที่จัดการออกไปได้แปดตัว อาริสุ คายะ ทามากิ และมีอา ก็มาอยู่ที่ห้องสีขาว ซึ่งคายะคิดว่าเมื่อสมาชิกในทีมเพิ่มขึ้น อาจต้องใช้จำนวนออกที่มากขึ้นในการอัพเลเวล จากนั้นทามากิก็แอบไปดูข้อมูลของคายะและอาริสุ ก่อนจะหันกลับมาคุยเรื่องเซ็ก จนมีอาที่เป็นเด็กประถม หันมาถามคายะด้วยความสนใจ ส่วนทามากิก็ลวนลามอาริสุอยู่แบบนั้น จนสุดท้ายคายะบอกให้ทุกคนกลับมาอยู่ในความสงบ เพื่อวางแผนการเข้าไปที่หอพักหญิง โดยบอกว่าเขากับอาริสุจะก่อความวุ่นวายอยู่ที่ประตูหน้า ส่วนทามากิและมิอาต้องแอบเข้าไปทางด้านประตูหลัง ซึ่งถ้าออกชั้นยอดออกมาทางประตูหน้า เขาและอาริสุจะช่วยกันจัดการ แต่ถ้าออกทางประตูหลัง ทามากิและมิอาต้องรีบหนีออกจากที่นั่น มิอาจึงถามว่าจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเธอใช้เถาวัลย์มัดมันเอาไว้ ซึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะมีข้อจำกัดในการใช้อยู่ ซึ่งเขาเชื่อว่ามันไม่สามารถเล่นงานออกชั้นยอดได้ พอได้ยินแบบนั้น เธอก็เดินไปที่คอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ หลังจากใช้เวลาไม่นาน เธอก็พบว่าเวทมนต์ที่จะต้องใช้ต้องอยู่ในจุดที่มองเห็นศัตรูโดยตรง และห้ามมีอะไรมาขวางโดยเด็ดขาด นั่นแปลว่าเธอไม่สามารถใช้เถาวัลย์มัดออกเอาไว้ได้ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่พวกมันจะใช้เวทมนต์ต้านทานอีกด้วย ดังนั้นพวกเขาจะต้องหาเวทมนต์ที่ป้องกันเวทมนต์ของพวกมันด้วย และก่อนจะออกจากห้องนี้ อาริสุก็ขอคุยกับทามากิเป็นการส่วนตัว โดยระหว่างนั้นเขาก็อยากรู้ว่าพวกเธอคุยอะไรกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถามออกไป เมื่อกลับมาที่สถานการณ์จริง พวกเขาก็ไปที่หอพักนักเรียน และเห็นว่ามีออกอยู่สี่ตัว คายะจึงมีแผนว่าให้อาริสุจัดการสามตัวที่อยู่รวมกันพร้อมกับหุ่นไม้ที่เขาจะสร้างขึ้น ส่วนทามากิจัดการตัวที่เหลือ ซึ่งมิอาจะต้องหยุดมันไว้ หากมีตัวใดจะวิ่งหนี ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ลงมือทันที แต่เพราะนี่เป็นครั้งแรกของทามากิ ทำให้เธอพลาดได้อย่างง่ายดาย เพียงเพราะความกลัว เห็นแบบนั้นอาริสุ ก็จะเข้าไปช่วยแต่คายะก็ห้ามเอาไว้ และหันไปบอกให้มิอาใช้เวทมนต์เล่นงานออกตัวนั้นแทน โดยระหว่างนั้นเขาก็รีบวิ่งเข้าไปหาทามากิพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ไม่ทันคิดว่ามันเป็นงานแรกของเธอ ไม่นานเขาก็จัดการออกได้ หลังจากนั้นเธอก็เอาแต่ร้องไห้และขอโทษเขาซ้ำๆซึ่งเขาก็ได้แต่กอดเธอไว้เพราะกลัวว่าพวกออกที่อยู่ข้างในจะได้ยินเสียงของเธอ คิดได้แบบนั้นเขาก็ตะโกนบอกมิอาว่าต้องเปลี่ยนแผนโดยจะไม่ไปที่ประตูหลังแล้วแต่ให้ไปสนับสนุนอาริสุแทนซึ่งเธอก็ตอบรับอย่างรวดเร็วซึ่งหลังจากนั้นไม่นานอาริสุก็ได้รับการเลื่อนเลเวลอีกครั้งก่อนจะพาทุกคนกลับมาที่ห้องสีขาวซึ่งพอมาถึงเธอก็รีบถามคายะว่าทามากิเป็นยังไงบ้างซึ่งเขาก็บอกไปว่าร่างกายไม่เป็นอะไร จะมีก็แต่จิตใจเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องแปลกที่ทามากิเอาแต่ร้องขอให้เขายกโทษให้ซึ่งถ้าอาริสุดูเหตุผลที่เธอเป็นแบบนี้ก็ควรบอกให้เขารู้เพราะมันอาจส่งผลถึงทุกคนในอนาคต อาริสุจึงบอกว่าถ้าอยากให้ทามากิโอเคก็ต้องรับเธอไว้ ตอนที่สิบเอ็ด คายะถามอาริสุว่าที่เธอพูดหมายความว่าอะไร ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอกำลังหมายถึงเซ็กส์นั่นทำให้เขาโวยวายออกมาก่อนจะขอให้เธอช่วยอธิบายให้เขาเข้าใจมากกว่านี้ เธอจึงบอกว่าทามากิ เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกพ่อแม่ปัจจุบันรับมาเลี้ยงแม้ทั้งสองจะดูเป็นคนใจดีแต่ถ้ามีเรื่องอะไรผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวพวกเขาจะเริ่มโวยวายและนั่นทำให้ทามากิถูกกดดันจนต้องผลักดันตัวเองให้พ้นขีดจำกัด เพราะแบบนั้นทามากิจึงเสียความทรงจำไปช่วงหนึ่ง พอได้ฟังแบบนั้นเขาก็พอเข้าใจ เพราะคนรวยส่วนใหญ่ที่มาเรียนที่นี่ก็มักจะมีลูกหลานที่มีปัญหาทั้งนั้น อาริสุจึงบอกว่าเธอเองก็เป็นลูกกำพร้าเช่นเดียวกัน แต่เธอไม่ได้ถูกกดดันโดยพ่อแม่เหมือนทามากิ และที่เธอมาเรียนที่นี่ก็เพราะไม่ถูกกับพ่อแม่ปัจจุบัน จากนั้นก็หันไปถามมิอาต่อซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเป็นลูกแท้ๆของพ่อกับแม่ แต่พอพ่อกับแม่เป็นพวกที่ห่วงลูกตลอดเวลาไม่ว่าจะเรื่องอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาเห็นว่าเธอมีนิตยสารเกี่ยวกับผู้ใหญ่อยู่ใต้เตียงเขาจึงโยนเธอมาเรียนที่นี่พร้อมกับพี่ชายที่มีหนังสือโป๊มากกว่าของเธอเล่าจบเธอก็หันไปถามคายะบ้างซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเข้าเรียนที่นี่เพียงเพราะพ่อแม่ของเขาอยากให้เขาได้คบค้าสมาคมกับลูกของคนรวยระดับเดียวกับชิบะ แต่พอเขามาพบกับความอยุติธรรมของสังคมแห่งนี้เขาจึงเกลียดมัน ว่าแล้วเขาก็บอกให้ไม่ต้องสนใจเขามากแล้วหันไปถามอาริสุต่อว่าที่เธอเข้ากับทุกคนได้ก็เพราะความกระตือรือร้นของทามากิใช่ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ เป็นเพราะทามากิทำให้เธอเริ่มมีเพื่อนมากขึ้น แต่ในทางกลับกันเธอได้ยินพ่อของทามากิต่อว่าเรื่องที่ผลการเรียนแย่ลงซึ่งเธอเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะทามากิหันมาสนใจเธอมากเกินไป ตั้งแต่นั้นมาเธอก็เริ่มห่างเหินจากทามากิมากขึ้นแต่มันกลับไม่เป็นแบบที่เธอคิดเพราะการที่เธอทำแบบนั้นมันทำให้ทามากิคิดว่าเธอกำลังหักหลังสุดท้ายจึงกลายมาเป็นแบบนี้ เขาจึงถามอีกว่าแล้วทำไมทามากิถึงได้ชอบเขา เพราะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแฟนของเพื่อนสนิท พอถูกถามแบบนั้นอาริสุก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจนมิอาพูดขึ้นมาว่าก่อนเข้านอนคืนก่อนอาริสุและชิกิอธิบายถึงความสำคัญของเขาในการช่วยให้ทุกคนอยู่รอดนั่นทำให้ทุกคนเชื่อว่าเขาคือผู้นำ เธอจึงไม่แปลกใจนักถ้าทามากิจะคิดว่าตัวเองจะถูกทิ้งพอได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกอยากขอบคุณอาริสุและชิกิที่ทำให้ทุกคนร่วมมือเป็นอย่างดี จากนั้นเขาก็หันไปถามอาริสุว่าต้องทำยังไง ถึงจะทำให้ชิกิได้สติกลับมา ซึ่งเธอก็บอกว่า ปกติเธอจะใช้มีดกรีดลงไปบนมือของเธอและทามากินั่นเพราะพวกเธอเป็นเพื่อนสนิทกันแต่เขาก็คิดว่านั่นเป็นทางเลือกที่อันตรายเกินไป แต่เขาไม่มีทางให้เธอได้รับบาดเจ็บเด็ดขาด และสุดท้ายเขาก็คิดวิธีที่จะเรียกสติของทามากิกลับมาได้ หลังจากนั้นเขาก็ปลุกเธอขึ้นมาซึ่งเธอก็ทำราวกับลืมเรื่องราวก่อนหน้าไป แต่พอเห็นเขาเธอก็จำทุกอย่างได้ก่อนจะขอโทษเขาอีกครั้งเขาจึงบอกไปว่าเขาได้ยินเรื่องของเธอในอดีตมาแล้วและเขาจะไม่มีวันทิ้งเธอเด็ดขาดไม่ว่าเธอจะทำอะไรเพื่อเขาได้หรือไม่ก็ตาม เขาอยากให้เธอรู้ว่าเขารักและเชื่อใจอาริสุ เพราะแบบนั้นเขาจึงเชื่อใจเธอด้วยเหมือนกันเพราะเธอเป็นเพื่อนสนิทของอาริสุ เขาไม่อยากให้เธอกังวลเพราะไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่ต้น ร่างกายของเธอก็แค่ตอบสนองการเอาตัวรอดตามปกติ และเขาเชื่อว่าเธอจะต้องเก่งขึ้นได้อย่างแน่นอน เขาต้องการเพื่อนที่ไว้ใจได้ซึ่งอาริสุก็ไว้ใจเธอเขาจึงเลือกที่จะไว้ใจเธอเหมือนกัน ดังนั้นอย่ากลัวว่าเขาจะทอดทิ้งเธอ เพราะเขาก็ต้องการคนที่แข็งแกร่งแบบเธอเช่นเดียวกัน ว่าแล้วเขาก็พยุงเธอขึ้นมา แต่เพราะนั่งนานไปหน่อยเธอจึงล้มไปชนเขาเพราะยังยืนไม่ได้นับเป็นโชคดีที่เขารับเธอไว้ได้ทันทั้งยังบอกอีกว่าเขาสามารถพยุงเธอไว้ได้แบบนี้จนกว่าเธอจะหายดี และนั่น ทำให้เธอหอมแก้มเขาไปครั้งหนึ่งก่อนจะรีบขอโทษเพราะความเผลอตัวซึ่งในตอนนั้นเขาได้บอกตัวเองว่าจะไม่หันหลังไปเด็ดขาดเพราะเขารับรู้ได้ถึงรังสีแห่งความโกรธที่แผ่ออกมาแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าอาริสุจะโกรธทำไมในเมื่อเธอเป็นบอกให้เขาทำเองซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่สถานการณ์ปัจจุบันโดยอาริสุได้รีบวิ่งเข้ามาหาเขาที่จับทามากิเอาไว้เขาได้บอกเธอว่าเขาจะจัดการกับออกปกติด้วยเวทมนต์ชั้นสามของเขาและอยากให้เธอหยุดออกชั้นยอดไว้ให้ซึ่งเธอก็รีบรับปากทันทีหลังจากนั้นเขาก็เรียกหมาป่าออกมาสองตัวเพื่อต่อสู้กับออกตามที่วางแผนไว้ตอนที่สิบสองออกชั้นยอดออกมาจากอาคารแล้วพุ่งเข้าใส่พวกคายะที่อยู่ด้วยกันทันทีเห็นแบบนั้นอาริสุก็พุ่งออกไปเพื่อป้องกันการโจมตีซึ่งเธอทำได้ดีขึ้นหลังจากการต่อสู้เมื่อวานนี้เธอกลับปกป้องคายะและทามากิอีกครั้งพร้อมกับบอกว่ามีพวกออกอยู่ทางด้านหลังเขาจึงบอกเธอว่าให้สนใจแค่ออกชั้นยอดก็พอส่วนที่เหลือเขาจะจัดการเองว่าแล้วก็ส่งหมาป่าออกไปอีกครั้งในขณะเดียวกันมิอาก็เอาแต่นั่งตัวแข็งอยู่ริมพุ่มไม้ออกที่เห็นแบบนั้นก็เปลี่ยนเป้าหมายเข้าไปเล่นงานเธอแทนแต่โชคดีที่คายะสังเกตเห็นก่อนจึงส่งหมาป่าออกไปขวางเอาไว้จากนั้นก็หันไปถามทามากิว่าเธอโอเคขึ้นหรือยังซึ่งเธอก็บอกว่าเธอกลับมาเป็นปกติแล้วว่าแล้วก็คว้าขวานมาถือไว้อย่างมั่นคงเขาจึงได้เพิ่มความเร็วให้กับเธอเพื่อที่จะได้ต่อกรกับออกได้โดยระหว่างนั้นก็บอกว่าเขาจะคอยดูแลเธอเองซึ่งหลังจากนั้นเธอก็พุ่งเข้าไปเล่นงานออกทันทีซึ่งเธอก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเธอใช้เวลาไม่นานในการกำจัดออกปกติทั้งหมดเขาอดชื่นชมไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันอาริสุยังคงต่อสู้กับออกชั้นยอดอย่างเอาเป็นเอาตายเห็นแบบนั้นเขาก็พาทามากิวิ่งออกมาหามิอาพร้อมกับถามเธอว่าเธอสามารถใช้เวทมนต์ได้ใช่ไหมเธอจึงลุกขึ้นแล้วบอกว่าเธอใช้มันได้เขาจึงบอกให้เธอทำให้โลหะของออกชั้นยอดร้อนเพื่อที่มันจะได้ทิ้งอาวุธไปซึ่งเธอก็รีบลงมือทันทีเพียงไม่นานมันก็ทิ้งอาวุธในมือตามที่คาดเอาไว้เห็นแบบนั้นเขาก็รีบตะโกนบอกให้อาริสุรีบจู่โจมและนั่นก็ทำให้พวกเขากลับไปที่ห้องสีขาวได้อีกครั้งพอเห็นแบบนั้นคายะก็ถามอาริสุว่าเลเวลของเธอเพิ่มขึ้นอีกแล้วใช่ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าพวกเธอทั้งสามคนได้รับการเพิ่มเลเวล ยกเว้นเขาแค่คนเดียว นั่นทำให้เขารู้ว่าเธอจะมีได้ถึงสามทักษะแล้วในตอนนี้ จึงถามเธออีกว่าเธอจะเลือกมันตั้งแต่ตอนนี้ หรือจะเก็บมันไว้ในทีหลัง ซึ่งเธอก็บอกว่าเธออยากจะขอปรึกษาเขาเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเธอได้บอกว่ามันมีเวทมนต์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ารักษาจิตใจ โดยมันจะสามารถรักษาบาดแผลทางจิตใจของทุกคน ไม่ว่าจะเรื่องเลวร้ายหรือน่ากลัวขนาดไหนก็ตาม พอได้ยินแบบนั้น เขาก็ถามเธอว่าถ้าหากมีคนรอดชีวิตอยู่ในหอพักนักเรียน เธอก็อยากจะรักษาให้พวกเขาใช่ไหม ซึ่งคำตอบของเธอก็คือใช่ แน่นอนว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงคิดจะเลือกทางนั้น แต่เพราะแบบนั้นก็เป็นเหตุผลหลักที่เขาชอบเธอ และถึงแม้ว่าเขา ไม่รู้ว่ามันจะสามารถสร้างประโยชน์อะไรได้ไหมในอนาคต แต่เขาก็ยอมให้เธอเลือกที่จะใช้ทักษะในด้านนี้ จากนั้นเขาก็หันไปถามอีกสองสาวที่เหลือว่าจะเอายังไง ซึ่งทั้งสองก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจะเพิ่มทักษะเดิมให้ถึงระดับสาม โดยมีอาบอกว่าถ้าเธอเพิ่มพลังด้านเวทมนต์ดินของเธอเป็นระดับสาม เธอจะสามารถใช้ทักษะในการขุดดินโดยไม่ต้องออกแรงได้ ซึ่งนั่นทำให้เขารู้สึกว่าเป็นข้อดีที่สุด หลังจากเลือกพลังของตัวเองได้แล้ว พวกเขาก็กลับไปที่สถานการณ์ปัจจุบันอีกครั้ง พวกเขาเข้าไปในหอพักนักเรียน เพื่อตรวจสอบดูว่ายังมีคนรอดชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่หลังจากเดินสำรวจมาได้สักพัก ก็ยังไม่พบผู้รอดชีวิต จนพวกเขาเกือบถอดใจ และในตอนนั้นเองอาริสุก็เห็นว่ามีคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย จึงรีบเรียกขยะให้ตามไปดู
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญและต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอยสอง สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้น สำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน